สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เอ๊ะยังไง วันพบร่างแตงโม ชาวเน็ตสงสัยศพไม่ลอยจะจมลงน้ำตลอดเวลา ทำเอานักสืบโซเชียลนั้นยังคงทำงานกันอย่างหนักครับ เพื่อค้นหาความจริงในคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีคนขุดคลิปเก่าตั้งแต่วันที่พบร่างของดาราสาวแตงโม โดยบอกว่าเหมือนจะมีบางอย่างให้ผิดสังเกต ซึ่งมีการระบุข้อความว่า นาทีที่พบศพแตงโม กู้ภัยต้องจับศพและดึงเอาไว้ตลอดเวลา แสดงว่าถ้าปล่อยศพอาจจะจมลงไปได้ และศพก็มีเชือกผูกเอาไว้ เหมือนกับเชือกที่ใช้กับม้าจริงๆ จมน้ำลงไปตั้ง3วัน มันต้องอืดจนลอยอยู่ได้เองละมั้ง เสี่ยที่ขับเรือมาเจอเป็นคนแรกต้องตอบคำถามกับคดีนี้ได้อย่างแน่นอน งานนี้ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย โดยมีทั้งเห็นด้วยกับสิ่งที่นำมาโพสต์ แต่บางคนนั้นก็เห็นต่างสำหรับคอมเมนต์ที่เห็นด้วยและเห็นต่างนั้นก็มีอยู่มากมาย ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ